เฮ้ยทำไมหน้าโหลดเกมนะคะถึงเปลี่ยนไปก็ไม่รู้นะคะเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะตอนที่เราเนี่ยกำลังรอเข้าเกมนะคะมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะแต่ว่ามันเขียนว่าวาเลนไทน์ด้วยนะจ๊ะซึ่งแปลว่าปอเนี่ยไม่ได้เข้ามาในช่วงวาเลนไทน์นะคะเฮ้ยทำไมฉันถึงได้คุ้นๆชื่อน้องคนนี้ก็ไม่รู้นะสวัสดีน้องสปายคิดถึงจังเลยนี่ทักทายแฟนคลับหน่อยนะคะทุกคน ไม่ได้เจอแฟนคลับคนนี้นะคะมันนานมากๆเลยนะคะคือแบบว่าตั้งแต่แบบหลายเดือนเลยแหละโอ้สำหรับวันนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ใน map ยันเดเระนะจ๊ะทุกคนได้ข่าวมาว่า map นี้นะคะกำลังพัฒนาเนี่ยให้มีอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยปอจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูอัปเดตนะคะย้อนหลังในวันวาเลนไทน์กันนะคะได้ข่าวว่ามี skin มาใหม่ด้วยนะเอ้าน้องสปายเป็นอะไรล่ะลูกทำไมถึงไปนอนอย่างนั้นล่ะจ๊ะมานี่แล้วเอ้าปอว่านะตัวน้องเขาเนี่ยน่าจะบั๊กนะคะโหยดูสิก็คือแมปนี้นะคะยังคงเป็นที่นิยมอยู่นะคะเพราะว่าก็มีคนเล่นเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเลยนะไปค่ะตามพี่มาเลยนะนี่เลยนี่เลยอุ๊ยสวัสดี เหมือนเราเนี่ยจะเจออายาโนะเลยนะคะอ้อยแล้วเราก็เจอหนามหัวใจด้วยนะคะเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นล่ะจ๊ะเฮ้ยนี่มันคริสนานี่นาโอ้ยเข้ามากี่ทีนะคะก็ยังคงชื่นใจนะคะกับผลงานในแมปนี้มากๆเลยนะคะเฮ้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยบริเวณตรงนี้นะคะก็ไม่มีคนเยอะเหมือนวันนั้นเนาะวันนั้นเนี่ยคือเป็นวันที่ปอนะคะเข้ามาแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยมีคนเนี่ยโอ้โหกำลังแบบว่าทะเลาะกันเลยนะแต่วันนี้คือแบบไม่มีใครอยู่เฮ้ยมาได้ไงอะเฮ้ยแล้วเขาไปแปลงร่างยังไงอะไหนดูซิว่าเราแปลงร่างแบบเขาได้ไหมนะคะไม่เห็นมีเลยอ้าวเฮ้ยนี่เธอไปทำยังไงอ่ะถึงได้มีร่างแบบนั้นน่ะโอ้ยเท่ชะมัดเลยแต่ว่าเขาเนี่ยวิ่งมาจากฝั่งนี้นะคะทุกคนเอ้าน้องสปายไปไหนซะแล้วล่ะไหนขอเดินเข้าไปหาน้องแป๊บหนึ่งนะคะนี่ไงสปายสปายไปกับพี่ไหมจ๊ะลูกคือแบบว่าเป็นตัวละครนะคะที่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะเฮ้ยเพิ่งสังเกตเห็นนะคะว่าบนโต๊ะเนี่ยก็มีช็อกโกแลตรูปหัวใจด้วยนะคะทุกคนเอาล่ะเรารีบมาดู อัปเดตกันดีกว่านะคะเมื่อกี้เขาอะวิ่งมาจากฝั่งนี้นะคะหรือว่าเขาจะมาแปลงร่างแถวๆนี้หรือเปล่าแต่ว่าแถวนี้มันไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะจ๊ะทุกคนเฮ้ยอะไรอะตัวละครวันวาเลนไทน์หรอแล้วก็เฉพาะสมาชิกกลุ่มเท่านั้นด้วยเฮ้ย หรือว่าเราต้องสมัครสมาชิกดีไหมล่ะถึงจะเข้าไปในห้องนี้ได้นะคะทุกคนเหมือนว่าเราจะเข้าไปไม่ได้เลยนะ เอ้ยเอ้า ตัวปอเป็นไรไม่รู้คือเหมือนว่าตัวปอเนี่ยมันจะตุยนะคะพอเราเนี่ยเข้าไปใกล้ๆนะคะทุกคนอันนี้คืออะไรอะมาใหม่เหรอไหนดูซิก็เหมือนเดิมนี่นา อันนี้คือชุดว่ายน้ำนะคะกำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะทุกคนอุ้ย งั้นได้เลยเดี๋ยวรอบหน้านะคะเราจะมาพร้อมกับอัปเดตใหม่เนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยปอก็จะมาย้อนหลังให้เรากันนะคะเพราะว่าเพิ่งจะมารู้ข่าวนะคะว่ามีอัปเดตนะคะวันวาเลนไทน์ด้วยนะอุ้ยแต่ปอเนี่ยพลาดค่ะ นี่เลยตัวละครวันวาเลนไทน์นะคะไหนดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะอันนี้คืออะไรเนี่ยอยากเห็นข้างในอะว่ามีอะไรบ้างนะแต่ปอว่านะห้องที่อยู่ด้านซ้ายมือของเราเนี่ยอาจจะเป็นห้องที่มีทุกตัวละครในเกมเลยก็ได้นะแต่ว่ามันสมัครยังไงนะสิ แต่ว่า วันนี้ เราเนี่ยนะมาเพราะตรงนี้เลยเฮ้ย ฮะ ผู้หญิงคนนี้นะคะน่าจะเป็นเมกามินะคะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยมาในตรีมนะคะสีชมพูออกแดงๆแล้วก็มีรูปหัวใจด้วยนะคะเฮ้ยสวยมากและดูนั่นสิรุ่นพี่นะคะก็จะมีเน็กไทเนี่ยเป็นสีชมพูใส่สูทสีเทานะคะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นะคะที่เป็นหัวใจเต็มเลยนะคะว้าวนี่น่าจะเป็นคอลเลคชันวาเลนไทน์แน่ๆเลยและนี่เลยค่ะโอซานะนะคะอุ๊ยน่ารักมากๆเลยไหนเราลองแปลงร่างซิอันนี้คือเรากำลังแปลงร่างเป็นไรบารุอยู่นะคะทุกคนโคตรน่ารักเลยอ่ะ ก็คือทั้งตัวของเรานะคะจะเป็นตรีมเนี่ยสีออกแดงๆชมพูชมพูนะคะแล้วก็คาดผมเนี่ยเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์นะคะหัวใจเนี่ยอยู่บนหัวด้วยนะคะเฮ้ยแล้วจะมีอายาโนะไหมอ่ะเอ้าอันไหนคืออายาโนะหรอเฮ้ยนี่ปะเดี๋ยวนะอุ้ย ดูอายาโนะดิโคตรสวยเลยอะก็คือเป็นสาวผมสีทองนะคะตาสีดำแล้วก็แก้มเนี่ยออกชมพูชมพูหน่อยนะคะเอาแล้วฉันจะแปลงร่างเป็นอายาโนะยังไงอะเอาเดี๋ยวดูโอ้ยเดี๋ยวก็คือมันบั๊กไปเลยทุกคนตอนนี้คือปอเนี่ยแปลงร่างเป็นอายาโนะไม่ได้นะคะเอาทำไมอ่ะอันนี้คือเป็นไลบาลุอีกแล้วค่ะแล้วอันนี้ล่ะอ่ะก็กลับมาเป็นรุ่นพี่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็อันนี้ล่ะเฮ้ยดูดิก็คือมันกลับมาเป็นแค่แบบรุ่นพี่แล้วก็ไลบาลุเท่านั้นนะคะคืออะไรเฮ้ยนี่ไงตอนนี้คือเรากำลังเป็นเมกามิอยู่นะคะแต่ว่าเป็นลุคที่แบบว่าสาวหวานมากๆเลยนะคะเนี่ยก็คือแบบว่าตาสีแดงด้วยนะคะรอบนี้เราได้เป็นโอซานะนะคะทุกคนเรากำลังหาทางที่จะเป็นอายาโนะอยู่นะแต่ว่าโอซานะนะคะคือแบบสวยมากๆเลยค่ะเหมือนว่าเขาเนี่ยจะเปลี่ยนสีผมของโอซานะนะคะแล้วก็สีดวงตาแล้วก็สีถุงน่องด้วยนะคะโอ้โคตรสวยเลยอะคือแบบเป็นตรีมที่แบบว่าอย่างหวานเลยนะคะนี่เห็นไหมเอ่ยเมื่อกี้เหมือนจะมีคนเดินเข้ามาแล้วเขาก็ตุยนะคะเพราะว่าเขาน่าจะไม่รู้นะคะว่าถ้าอยากแปลงร่างเป็นตรีมวาเลนไทน์เนี่ยจะต้องเข้าตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อไปเล่นมินิเกมก่อนนะถึงจะเข้าไปในนี้ได้นะคะ ไหนอ่ะอยากเป็นอายาโนะอ่ะมันคือช่องไหนก็ไม่รู้คือมันบั๊กหนักเลยอ่ะดูสิอันนี้ก็ไม่ได้ปอว่านะอายาโนะเนี่ยน่าจะเป็นช่องที่2ค่ะแต่ว่ามันกลับมาเป็นไลบาลุเฉยเลยนะคะเอ้าเดี๋ยวทำไมเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยหรือว่าจะเป็นช่องหนึ่งช่องหนึ่งก็ไม่ใช่อ่ะแล้วช่องที่3ล่ะที่3ก็เป็นไลบาลุนะคะเอ้าแล้วก็เด้งกลับมาเป็นโอซานะเหมือนเดิมสงสัยวันนี้นะคะเราคงจะไม่ได้แปลงร่างเป็นอายาโนะแล้วล่ะค่ะเพราะว่า เฮ้ย เดี๋ยว ได้แล้วอุ้ยดู อายาโนะโคตรน่ารักเลยเฮ้ยปอว่านะสวยนะพอเราเนี่ยผมสีทองนะคะโอ้ยมีคนอยู่ในโรงเรียนเต็มเลยหวัดดีโอซานะว้ายทำไมหัวเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวอ๋อมันน่าจะบักนิดหน่อยนะคะนี่เธอเห็นไหมจ๊ะว่าฉันเนี่ยใส่ชุดอะไรนะพวกเธอเนี่ยนะก็คงกำลังจะงงสินะว่าเฮ้ยไปเอาชุดมาจากไหนเนี่ยหรือเปล่า เฮ้ย มีหัวใจด้วย ปอว่านะเขาน่าจะตกแต่งโรงเรียนด้วยนะคะ ก็คือเป็นตรีมวันวาเลนไทน์เนาะแต่ว่าปอไม่ได้เข้ามานะคะ วันนี้ก็เลยเข้ามาดูย้อนหลังให้นะคะ ว้าว เข้ามากี่ทีก็ยังคงสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ย ดอกซากุระเนี่ยมันร่วงลงมาเหมือนฝนตกเลยนะ ดูจากที่ปอเนี่ยเดินดูแล้วนะคะเขาน่าจะตกแต่งนะคะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะก็คือจะมีเพียงแค่ลูกโป่งนะคะ ที่เป็นรูปหัวใจเท่านั้นนะคะ ทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ กลับไปที่จุดเปลี่ยนตัวละครค่ะเฮ้ยมีคนกำลังเดินมาโรงเรียนเฮ้ยทำอะไรนะ <laughs> นั่นเธอกำลังทำท่าอะไรเหรอโอ๊ยเอาเดินเหยียบหัวฉันได้ยังไงก่อนเฮ้อนิสัยไม่ดีเลยนะยะอย่านะ กระโดดเตะไปเลย จะสู้เหรอฮือบังอาจมาเดินโอ้โหเหยียบหัวฉันได้ยังไงฮะไปไหนนี่แน่นี่แน่นี่ <laughs> สรุปคือเขาวิ่งหนีปอไปแล้วทุกคน <laughs> ไปค่ะเพื่อนสาวสบายดีบอเจอคนเยอะนะคะก็ค่อนข้างแบบสนุกดีนะคะคือแบบว่ามีเพื่อนเล่นนะใช่ป่ะอ่ะทุกคนคะระหว่างอายาโนะโอซานะ ไลบาลุรุ่นพี่แล้วก็เมกามิเนี่ยเพื่อนๆนะคะชอบคนไหนมากกว่ากันคะแต่ว่าถ้าถามปอนะคะในตรีมวาเลนไทน์เนี่ยปอชอบโอซานะนะคะเพราะว่าดูดิโอซานะคือแบบที่สุดแล้วอะเพราะว่านางเนี่ยผมยาวแล้วก็มีความชมพูกว่าคนอื่นนะคะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนางเนี่ยน่าจะเหมาะกับตรีมวาเลนไทน์ที่สุดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ปอกันด้วยนะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน